USO ที่อนุมัติไปเนี่ย ก็ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับก็มีเรื่องอัตราการเก็บ นะครับค่าธรรมเนียมที่เก็บก็คือเดิมที่เก็บไว้ 4% วันนี้ก็คือเก็บในอัตราสูงสุดไม่เกิน 3.75% นะครับ ในส่วนที่2ที่ผู้ที่ การเรียกเก็บเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นผู้รับใบอนุญาตประเภทที่3เท่านั้นกับผู้2และ3ที่มีโครงข่ายเป็นของตนเองใช่ไหมครับในวันนี้ก็คือเป็นผู้รับใบอนุญาตทุกประเภท นะครับที่จะต้องเรียกเก็บในอัตรา 3.75 นะครับเป็นผู้รับใบอนุญาตทุกประเภทนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่3นะครับการรายการที่หักลดหย่อนที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยการผลิตนะครับเดิมเนี่ย ไม่ได้อนุญาตใช่ไหม
อนุญาตแล้ว แต่ปรับลดลงมาเหลือเพียง2ราย
อ๋อเดิมอนุญาตแต่เพียงแต่ว่าให้ปรับลดลงมาให้เหลือ2รายการที่สามารถหักค่าลดหย่อนได้นะครับให้หักค่าลดหย่อนได้เฉพาะค่าเช่าใช้โครงข่ายนะครับและก็ค่า IC และไม่เกิน 50% ของรายได้ นะครับอันนี้ก็คือหลักใหญ่นะครับแล้วก็ แผน USO
เก็บทุกรายไม่มีวงเงินมูลค่าไม่เกิน20ล้านไม่ต่ำกว่า 20ล้านไม่เก็บป่ะ
ใช่ครับ ยกเว้นหมายถึงว่าผู้ประกอบกิจการที่ไม่เรียกเก็บก็คือ ที่มีมูลค่า ไม่เกิน20ล้านละ
คือรายได้ไม่เกิน 20 ล้าน
20 ล้านบาทแรกใช่ครับ
หมายความว่าทุกใบอนุญาตที่ 3ใบเนี่ยคือเก็บหมด
อ้าวอธิบาย
ใช่ครับ
ยกเว้นผู้ที่มีรายได้ไม่ถึง 20 ล้าน
คือมติก็คือว่าเฉพาะผู้รับใบอนุญาตที่ไม่มีโครงข่ายเป็นของตนเอง และถ้ามีฐานรายได้ ต่ำกว่าหรือเท่ากับ 20 ล้านจะได้รับการยกเว้น
ไม่ต้องจ่าย 3.75
แต่ 20 ล้านเนี่ยใช้เฉพาะผู้รับอนุญาตที่ไม่มีโครงข่ายเป็นของตนเองเท่านั้น
คือประเภทหนึ่ง
กับ 2 ที่ไม่มีโครงข่าย
หนึ่งกับสอง
นะครับ
อันนี้เฉพาะโทรคมเหรอคะ
เฉพาะโทรคมครับวันนี้
บอร์ดคาสยังไม่
ยัง
มันแผนเต็มๆมันชื่ออะไรนะคะ
แผนการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม
แผนการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม 2555 ถึง 2559 นะครับ แล้วก็ กรอบวงเงินที่เราประมาณการ ที่เรียกเก็บในครั้งนี้นะครับก็คือ5ปี เราประมาณการว่ารายได้ที่จะเรียกเก็บในระยะเวลา5ปีก็คือ 24,600 2468.3 ล้านบาทนะครับ
20
2468 20468.3 ล้านนะครับ ซึ่งประมาณการตรงนี้ก็เข้าใจว่าใช่ไหม
ค่าใช้จ่ายในการลงทุน
ค่าใช้จ่ายในการลงทุน
227,700 นะครับ นี่ก็คือ แล้วเราจะต้องเก็บเข้าปลายทาง
อ๋ออย่างนี้นะครับเงินสะสมที่เรามีอยู่นะครับที่ประมาณการไว้ก็คือตามแผน USO เนี่ยก็คือเงินสะสมที่เรามีอยู่ก็คือ 1,700 ล้าน เงินที่จะเรียกเก็บตามแผน USO ใหม่5ปีก็คือ 18,645.5 ล้านบาทนะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย
18645 ค่ะ
18645.5 ล้านบาทนะครับ5ปีนะครับ เงินที่เราสะสมไว้เนี่ยมีอยู่ 1,700 ล้าน ใช่ไหมครับนะครับแล้วก็ รวมเป็น แผน USO ทั้งหมดที่ทำเสนอต่อที่ประชุมกสทช.วันนี้ก็คือ 24,468.3 ล้านบาทนะครับ ซึ่งอัตราการเรียกเก็บในแต่ละปีก็จะเฉลี่ยประมาณ 3,753.6 ล้านบาทนะครับตาม
3,753
.6 ล้านบาทครับ
อันนี้ต้องเอาส่งเข้ากองทุน พัฒนากิจการของประธาน
ใช่ครับ ใช่ครับประธาน
เป็นคนบริหารเงิน
กองทุนกสทช.ครับ
อันนั้นเรียกว่ากองทุนอะไรนะคะ
55
กองทุนพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และก็กิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ นะครับ
แล้วให้ กรรมการนั้นเป็นคนบริหารเงินตรงนี้ที่เอาเงินเข้านี่ใช่ไหมคะ หรือว่า USO เนี่ยต้องเอาเงินที่จะไปลงตามจังหวัดต่างๆที่เขาต้องทำจริง
คือแผน USO เดี๋ยวคงจะต้องมีการพูดคุยกันอันนี้แผน USO นี่คือแผนการเรียกเก็บเงินแต่ตอนที่เงินเข้ากองทุนแล้วเนี่ยคณะกรรมการกองทุนก็ดู ความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำเสนอซึ่งก็คงไม่แตกต่างจากแผน USO ที่ออกไป แต่จะมีเงินที่เข้ากองทุนของกสทช.ที่ไม่ใช่เงินทางด้าน USO อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเงินที่ไม่ใช่เงินทางด้านโทรคมก็คือมีเงินทางด้านกระจายเสียงที่จะต้องเข้าไปเพิ่มเติมอีกนะครับตรงนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ กองทุนที่จะพิจารณา
คือตอนนี้
ไอ้เงินนี้มันจะเข้าไปที่กองทุนทั้งหมดเลยใช่ไหม ไอ้เงิน USO เนี่ย
เข้าไป ที่กองทุนก่อนครับใช่ครับ
มันคือกองทุนพัฒนาและวิจัยอย่างนั้นใช่ไหมคะอันเดียวกันเลย
ใช่ครับถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วของกระจายเสียงเนี่ยคาดว่าจะมีประมาณเท่าไหร่ที่เขาทำแผนไว้ ที่
ของกระจายเสียงยังครับ
การประมูลได้อะไรอย่างเงี้ย
คือของกระจายเสียงเนี่ยก็คือผมเรียนอย่างนี้นะครับเงินทางด้านโทรคมที่เข้ากองทุนเนี่ยก็จะมี เงินทางด้าน USO นะครับที่แผนวันนี้ที่เข้าไปแต่เงินที่เปิดประมูล คลื่นความถี่ทางด้านโทรคมเนี่ยจะต้องนำส่งคืนรัฐทั้งหมดนะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วไม่ได้เข้า USO ไม่ได้เข้ากองทุนนะครับ เงินทางด้าน กระจายเสียงนะครับ แผน USO ของกระจายเสียงก็คือ ต้องเข้ากองทุนนะครับเงินทางด้านประมูลทางด้านกระจายเสียงทั้งหมดต้องเข้ากองทุนไม่ได้นำส่งคืนรัฐนะครับซึ่งก็สุดแล้วแต่ว่าการประมูลจะเกิดขึ้นจะต้องได้วงเงินเท่าไหร่นะครับได้วงเงินเท่าไหร่สมมติว่า 5,000 ล้าน 10,000 ล้านก็ต้องนำเข้ากองทุน USO นำเข้ากองทุนวิจัยและพัฒนาทางด้านนี้เข้าไปแล้วก็คณะกรรมการก็จะมีการจัดสรรเงินออกมาตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการกองทุนจะนำเสนอต่อคณะกรรมการกสทช.อีกครั้งหนึ่งครับ
ประมาณการว่าปีนี้กองทุนมีเท่าไหร่
กองทุนที่มีเงินอยู่ในปัจจุบันเนี่ยประมาณ 3,100 ล้านบาทก็โอนมาจากกองทุนกตช.เดิมนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าแผน USO ออกมาตามนี้นะครับถ้าเรียกเก็บในปีนี้ได้ 3,000 ใช่ไหม 3,000 กว่าล้านก็จะกลายเป็น 6,000 กว่าล้าน
อ่ะแล้วไอ้เงินสะสมที่1,700นั่นคือเงินอะไร
ก็อยู่ใน 3,000 3,100 แรกนั่นแหละครับคือเงินอยู่ใน 3,100 แรกเนี่ยจะมีเงินของ USO ที่เก็บเข้ามาประมาณ 1,700 ล้านส่วนที่2ก็เป็นเงินที่กตช.จัดสรรเข้าไปให้กองทุน นะครับมันจะแยกกันเป็น2ขาอยู่2บัญชีอยู่ตอนนี้นะครับที่เขย่งกันแต่รวมกันได้ 3,100 นะครับคือผมเรียนอย่างนี้ว่าบัญชีที่มีอยู่นี่ก็คือบัญชีที่เป็นกองทุน USO ที่ผู้ประกอบการทางด้าน ใบอนุญาตประเภทที่2ประเภทที่3ที่จ่ายมาเช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จ่ายเข้ามาเดิมตอนเป็นกตช.อยู่ก็คือ 1,700 ล้านนะครับ ในส่วนที่สำนักงานเองเนี่ย จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งกฎหมายบังคับไว้ในจัดสรรเข้าไปให้ระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมาอีกนะครับในส่วนนี้ก็อีกประมาณ 1,000 กว่าล้านซึ่งรวมกันจะเป็นประมาณ 3,100 ล้านที่อยู่ในกองทุน
ถูกขอทวนนิดนึงนะคะไอ้เงินที่มันคาดได้ว่าแต่ละปีมันจะ 3,753.60 ล้านบาทถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้า 5 ปีมันต้องได้ 18,768 ล้านบาททำไมเราบอกได้
18,000 ใช่ครับ ถูกครับ
18645
18768.3 ครับ
จุดสาม
อ้าว
18
เมื่อกี้
อ๋อ18768.3แต่เพียงแต่ว่า
จากอีกรอบหนึ่งค่าใช้จ่าย
อันนี้18645คืออะไรเนี่ย
ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่าย
เอาที่ประมาณการรายได้ก่อนนะคะไม่ยังไม่หักค่าใช้จ่าย